โอเค อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะ เหมือนแบบทดสอบหมาแมวอะไรเงี้ยว่าเออเราเหมาะกับหมาแมวพันธุ์ไหนอะไรอย่างงี้เนาะ มันชื่อเว็บไซต์ว่าอะไรเนี่ยPawsomematch เหรอ โอเคเดี๋ยวแปะลิงก์เว็บไซต์ให้แล้วกันนะ อันนี้ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออเราอ่ะเหมาะกับหมาแมวพันธุ์ไหนอ่ะคือที่บ้านแบบมีแต่แมวจรอ่ะแบบน้องผ่านทางมาอะไรเงี้ยอยู่มาใส่อยู่บ้านเราเฉยๆก็แบบไม่เคยแบบคิดจริงๆว่าแบบเรา เหมาะกับหมาแมวพันธุ์ไหน เออ แค่ไหนมาดูสิคุณเหมาะกับหมาแมวพันธุ์ไหนกันนะ เมื่อคุณอยากเลี้ยงสัตว์ตัวแรกแต่ลังเลว่าจะเลี้ยงพันธุ์ไหนที่เข้ากับคุณ ถัดไป คุณจะได้รับบทบาทสมมุติเสมือนได้สัมผัสน้องหมาน้องแมวตัวจริงที่คาเฟ่อ๋อ ไปเลือกที่เดี๋ยวนะคาเฟ่มันให้เลือกสัตว์ได้ด้วยเหรอ เอาตามเนื้อเรื่องตามเนื้อเรื่อง เพื่อที่จะดูว่าคุณน่าจะเหมาะกับน้องหมาน้องแมวพันธุ์ไหนจากลักษณะนิสัยสถานที่และปัจจัยที่เกี่ยวข้องโอเค อันนี้จะตอบแบบตามความเป็นจริงของนีนะณตอนนี้เลยนะโอเค คุณตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังขึ้น 7 โมงเช้า <laughs> อ๋อ จะต้องไปคาเฟ่แมวใช่เออคาเฟ่หมาคาเฟ่แมวใช่ไหมคือเดี๋ยวนะถ้าเราจะเลือกยังไงอะ ไมมิน ผู้ใดหนอข้อความใหม่โอเค ตื่นยังอะ เราตื่นแล้ว สรุปจะไปคาเฟ่หมาหรือแมว อ๋อมันเลือกตรงนี้เลยหมาหรือแมวอ่ะลองหมาดูก่อน ไปคาเฟ่หมาได้เลยเจอกันหน่อย <laughs> รีบรีบจังอะ คุณวางโทรศัพท์ลงลุกจากเตียงแล้วมองไปรอบๆเพราะว่าตัวเองอยู่ใน อ๋อ อพาร์ตเมนต์ของตัวเองหรือบ้านของตัวเองอ่ะบ้านอ่ะฮะ คุณเตรียมตัวออกไปเจอเพื่อน ถึงคาเฟ่แล้วได้เวลาเข้าหาน้องหมาแสนน่ารักแล้วสิ อ่าระหว่างสั่งเครื่องดื่มพนักงานถามว่า สนใจไปโซนไหนดีคะอุ้ยแสดงว่าคาเฟ่ใหญ่ใช่ไหมถ้าแบบ ให้เลือกเป็นโซนน้องหมาพันธุ์เล็กน้องหมาพันธุ์กลางน้องหมาพันธุ์ใหญ่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะมันเลือกได้โซนเดียวเหรอ อ๋อยอันนี้เดี๋ยวบอกทุกคนไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องของเราเท่าไหร่ใช่ป่ะแต่คือเราอ่ะเป็นทาสแมวมากกว่าแต่ก็คือแบบเราก็ชอบหมาเหมือนกันแล้วก็แบบ ฉันจะต้องเลือกหนึ่งตัวเท่านั้น อืม ขอแบบใหญ่หน้าฟัดแล้วกันอะ พนักงานพาคุณและเพื่อนไปโซนหมาใหญ่ ระหว่างเดินไปคุณได้ยินเสียงหมาเห่าดังขึ้นเรื่อย ระหว่างเดินไปคุณได้ยินเสียงหมาเห่าอึกอักขึ้นเรื่อยๆคุณรู้สึกว่าอย่างไร อ่า ส่วนตัวเอาจริงๆอะคือ ไม่อยากให้น้องเสียงดังบ่อยๆเพราะว่าแบบเราก็เกรงใจคนอื่นด้วยแล้วแบบบางทีเรารบกวนแบบเวลาเราอัดคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเสียงมันก็เข้าอีกนู่นนี่นั่นอีก คือ มีบ้านลูกพี่ลูกน้องเราอะเลี้ยงพันธุ์อะไรว่าตัวขาวๆใหญ่ๆ อะไรจะเป็นนิดอะไรสักอย่างโกลเด้นนี่แหละจำไม่ได้แล้ว <laughs> ช่างมันเถอะ ฉันจำพันธุ์น้องไม่ได้ชื่อน้องไม่ยาวมากเลยอะเออนั่นแหละแล้วก็ รู้สึกว่าแบบเออน้องเห่าแบบทั้งวันทั้งคืนอะคือถ้าแบบเห็นใครแปลกหน้าไม่ได้คือเห่าตลอดแล้วแบบโอ้ไม่ไหว คือคนอื่นก็คือข้างบ้านเนี่ยเขาก็แบบเขาไม่ได้พูดกับเราอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องมีความเกรงใจอะถูกไหมเออแบบเสียงบางทีมันดังไปไม่ใช่แค่หมานะแบบอาจจะเป็นแบบนกอย่างเงี้ยที่แบบ บางทีน้องเขาก็ร้องเสียงดังอย่างเงี้ย คือมันก็ตามธรรมชาตินั่นแหละแบบว่าเราต้องร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่ได้เป็นใบ้หน่อยใช่ปะล่ะ เออแต่แบบเราก็เกรงใจอ่ะแล้วแบบเราแถวบ้านเราไม่ได้แบบอยู่แบบกลางทุ่งนาอย่างนี้แบบมีแค่บ้านเราบ้านเดียวอ่ะ อ่ะฮะ คุณเห็นน้องหมามากมายที่พร้อมจะเล่นกับคุณจัดมาเลยฮะผมชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละคุณเดินไปหาเดี๋ยวจะทำเป็นภาพ <laughs> นึกถึงโปเกมอนแล้วนะตอนนี้ คุณเดินเข้าไปหาน้องหมาตัวที่คุณชอบตัวหนึ่ง มันเดินเข้ามาหาคุณคุณจึงลูบหัวมันคุณรู้สึกถึง อ๋อขนยาวนุ่มสลวยกับขนสั้นเนียน อืม อันนี้ต้องอันเนี้ยผมจริงอะผมเนี่ยได้ทั้งคู่แต่ถ้าให้นึกสภาพบ้านผมอะคือบ้านผมแม่งโคตรร้อน เพราะฉะนั้นผมแม่งน่าจะต้องพันขนสั้นนี่แหละไม่งั้นน้องน่าจะขนร่วงนะ เพื่อนของคุณเดินเข้ามาหา นี่ รูปเป็นโกลเด้นแต่เรายังไม่รู้ว่าได้อะไรหรือว่าได้โกลเด้นวะ เออมันเฉลยแล้วป่ะเนี่ยว่าได้โกลเด้นใช่ไหมน้องเหมือนโกลเด้นเลย แบบว่า ชอบจริงๆเลยนะหมาเนี่ยเห็นบ่นอยากเลี้ยงอยู่นั่นแหละทำไมไม่เลี้ยงไว้สักตัวล่ะ ถ้าสะดวกใจกับบ้านแบบ คือบางทีบ้านมันไม่ได้ support พร้อมทุกเรื่องอะเธอเข้าใจปะ เออแบบโอเค ติดเรื่องเวลาเหรอ ใช่กูไม่เวลาให้น้องก็พอมีเวลาให้น้องอยู่บ้าง ห่วงเรื่องนั้นแหละมีเวลาเอ้ยไม่ห่วงเรื่องนั้นเลย <laughs> มีเวลาให้อยู่แล้ว โอ้ยนี่อย่าเพิ่งอ่านผิด เวลา อืมไม่แน่ใจว่าเวลาที่เรามีนี่มันจะพอให้น้องไหมอะ โอเคกลัวไม่มีเวลาให้แล้วกัน แล้วที่บ้านล่ะครอบครัวเราก็อยากมีเลี้ยงไว้เหมือนกันที่บ้านมีปัญหาถ้าน้องสร้างปัญหานะถ้าน้องไม่สร้างปัญหาสิ <laughs> น้องสร้างปัญหามีแน่นอน ที่บ้านไม่ค่อยโอเคที่จะเลี้ยงเลยเราอยู่คนเดียวน่ะ อืมที่บ้านเหรอ เดี๋ยวนะ คิดก่อนที่เหมือนน่าจะไม่เดี๋ยว อันไหนวะ ไม่เป็น ก้ำกึ่งระหว่างอันที่สองกับอันที่สามเนี่ยแหละที่แบบว่าเอ้ยบ้านเป็นยังไงไม่ได้ถามเขาไว้ด้วย อ่า อ่ะแบบตีไปว่าไม่ เขาไม่โอเคแล้วไม่งั้นเขาคงเลี้ยงแล้วล่ะถ้าเขาโอเค ห่วงเรื่องอะไรที่บ้านที่สุดหรอ มีเด็กเล็กกลัวน้องทำลายข้าวของมีสัตว์เลี้ยงอีกตัวอยู่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันอื่น ข้าวของหมาม้านี่อื้อหือไม่อยากจะบ่นล่าสุดมีหนูเข้ามาในบ้านใช่ป่ะแล้วแม่งก็คือแบบไล่มันไปไม่ได้ทีอะ จนล่าสุดมันทำลายเฟอร์นิเจอร์ <laughs> แม่ซึมทั้งวันเลยวันนี้ยังซึมอยู่เลยคุณ บอกแล้วว่ารีบไล่แม่ก็กลัวแต่แบบอุ้ยสงสารมัน <laughs> เป็นไงอะเฟอร์นิเจอร์หาย <laughs> ใจสลายล่าสุดไปเอาไอ้นี่หมดแล้วอะไอ้ กรงดักเรียบร้อย <laughs> ไปแน่นอน ต้องให้แม่เอาจริง ฮ่าฮ่าแต่จะเลี้ยงทีนึงลงทุนอยู่นะตัดเรื่องเงินไปไม่ได้เลยเออนี่จริง คือเนยอะยอมรับเลยว่าเออเนยไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> อ่าเลี้ยงลำพังตัวเองจะเอาไม่รอดอยู่แล้วฮะ นี่แหละปัญหาใหญ่ แต่ดูหน้าน้องสิชอบไม่ใช่หรอพันนี้หากพยายามจนไม่เหลือปัญหาเลย อยากเลี้ยงน้องเลยไหมล่ะอ่า อืม อยากเลี้ยงน้องเลยไหมล่ะใช่ครับผมอยากเลี้ยงฮะแต่ ผม คือในชีวิตจริงอะผมอะอยากเลี้ยงแต่แบบว่าเอ้ยเอามาเลี้ยงแล้วแบบเงินเรามันไม่ได้ มั่นคงอะเออคือ แล้วแบบเหี้ยแค่ข้าวจะกินบางเดือนนี่คือแบบกินเป็นยาจกเลย <laughs> บางเดือนนี่คือกินอย่างหรูหราเลยอะไรเงี้ย ชอบหมาแบบไหนมากกว่ากันเลี้ยงง่ายๆสบายๆไม่ค่อยเห่า มีอารมณ์เย็นฉลาดมีเสน่ห์ขี้เล่น สดใสร่าเริงมีชีวิตชีวาเป็นมิตรชอบการผจญภัยกระตือรือร้นอ่า ขอไม่รบกวนคนอื่นแล้วกันเนาะเนาะเออ แล้วได้คิดบ้างหรือเปล่าว่าเราต้องรับถึงข้อเสียเขาด้วยเออถ้าไปรับเลี้ยงขนาดนั้นผมต้องคิดแล้วล่ะครับผมต้องศึกษาแล้วว่าเออน้องแบบประมาณไหนอะไรยังไง ผมไม่ได้เลี้ยงมั่วซั่วนะไม่งั้นผมรับเลี้ยงมานานละผมมาอยากเลี้ยงมากแต่ผมแบบหลายเรื่องมัน support ไม่ได้ ถ้าได้เลี้ยงเขามั่นใจหรือเปล่าว่าเราจะให้เวลาเขาดูแลเขาแม้ว่าเขาจะดื้อบ้างซนบ้าง แน่นอนครับผมไม่ใช่พวกปล่อยหมาแมวที่วัดแน่นอน คือแบบถ้าจะรับจริงๆคือมันต้องคิดคิดเยอะมากๆอะว่าแบบเออมันก็เหมือนกับว่า ชีวิตชีวิตหนึ่งเลยอะไรเงี้ย คุณมั่นใจหรือเปล่านะ มั่นใจสิ จะมอบให้เลยทั้งเวลาและความรัก แม้ว่าจะดื้อบ้างแต่ก็พร้อม จะฝึกและเรียนรู้เขา สิ่งที่กลัวคือไม่มีเวลาให้เขาเนี่ยแหละ แม้ว่าจะดื้อบ้างแต่ก็พร้อมฝึกเรียนรู้ครับผม รู้ใจตัวเองดีนะ งั้นก็คงถึงเวลาบอกลาน้องแล้วล่ะ อ้าว เอ๊ะ อ้าวอย่างนี้คือ อ๋อ อ๋อ ผมยังไม่พร้อมที่จะรับเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย มองน้องไปคาซาไอเดียวนะ โกลเด้นสู่ปัก <laughs> โอเค โอเค รอน้องไปครั้งสุดท้าย เหมาะกับพันปัก เคลื่อนไหวคล่องแคล่วรักเจ้าของ ชอบสำรวจ หูตาไวไหวพริบดีเข้ากับสัตว์ตัวอื่นได้ง่ายเห่าไม่เก่ง อ๋อหรอปักเห่าไม่เก่งหรอ สุนัขที่ไม่ชอบเข้าสังคมเท่าสุนัขพันธุ์อื่น แม้ภายนอกจะดูเครียดแต่จริงๆชอบเอาใจไม่ค่อยเห่า ไม่ค่อยดุร้าย อายุขัยเฉลี่ย 12-15 ปีที่อยู่เหมาะกับบ้านและอพาร์ตเมนต์ ขนาดเล็ก นี่ขนาดที่เราแบบ <laughs> ไปโซนหมาพันธุ์ใหญ่แล้วยังได้พันธุ์เล็กมาเลยทุกคน ค่าใช้จ่าย โอ้โห ก็จริงๆก็คนก็พอไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่แค่รายได้ผมมันไม่ได้มั่นคงในบางเดือนไม่ได้ถึง2 วันเนี่ยซ้ำ สิ่งที่ต้องการใช้เวลาร่วมกับมนุษย์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อาจมีภาวะวิตกกังวล จากการไม่เหมาะกับคนที่ อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่เหมาะกับคน ไม่มีเวลาให้ เอ๊ะ ผมว่าผมเลือกว่าผมไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่ใช่หรอ โรคประจำพันธุ์ โรคผิวหนังจากอาการแพ้ โรคสะบ้าเคลื่อน โรคข้อ สะโพกเสื่อม ข้อสะบ้าเคลื่อน โรคผิวหนัง หยีมันเรื่องโรคหมานี่ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่รู้ โรคคนยังไม่รอดเลย เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้นปะ เพราะแบบว่า อย่างนี้เนี่ย มันแบบ เวลาก็ไม่ค่อยจะมีให้เขา แต่เขามันบอกว่าไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาให้ ก็คือแบบผมไม่ควรรับเลี้ยงตัวไหนเลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูพันธุ์แมวกันบ้างว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคฮะ ครั้งนี้เราจะเลือกไปคาเฟ่แมวกันบ้างนะฮะ เรามาดูที่ว่าแมวเราจะได้พันธุ์อะไร ตอบเป็นเนื้อผ้าเป็นบ้านครับผม โอเคไป นี่ได้เวลาเข้าไปหาน้องแมวแสนน่ารักแล้วสิ ระหว่างสั่งเครื่องดื่มพนักงานถามว่า อุ้ยอีกแล้วเหรอ <laughs> สนใจไปเจอน้องแมวเลยไหมคะ เอ้าไม่มีให้เลือกเหรอ มันมีแมวพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะ ขนสั้นขนยาวอย่างเงี้ย มีหลายพันธุ์นะ พนักงานพาเพื่อน ไอ้พาคุณและเพื่อนไปโซนน้องแมวสุดน่ารัก แสดงว่าคนเล่นไอ้คนจ้างแม่งต้องเป็นทาสหมาแน่นอน ถ้ามันแบ่งพันธุ์ขนาดนี้ <laughs> น้องแมวไม่แบ่งพันธุ์ เห็นน้องแมวมากมายบางตัวเข้ามาหาบางตัวนอนเล่น เห็นน้องแมวมากมายเอาอะไรอ่านแล้วนี่บ่ะจะเลือกรอแมวเดินเข้ามาหาหรือเดินไปหาแมวที่นอนอยู่ ผมชอบแมวขี้อ้อนฮะ รอแมวเข้ามาหาคุณพบน้องแมวที่ชอบหนึ่งตัวหนึ่งใครเอ่ย เมื่อคุณอยู่กับน้องแมวตัวนั้นคุณจึงลูบหัวมันแล้วคุณรู้สึก เป็นขนสั้นครับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มโอ๊ย พันธุ์อะไรเอ่ย ตาน้องสิ <laughs> เพื่อนของคุณเดินเข้ามาหา ชอบจริงๆเลยนะแมวนี่เห็นบ่นว่าอยากเลี้ยงอยู่นั่นแหละทำไมไม่เลี้ยงไว้สักตัวล่ะ นะครับตอบเหมือนเดิมครับผมกลัวไม่มีเวลาให้อะ แล้วครอบครัว ไม่คราวนี้เราตอบอะไรไปนะ ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมลองแบบไม่ค่อยโอเคเหมือนเดิม เป็นห่วงเรื่องอะไรที่สุดทำลายข้าวของครับผมเหมือนเดิมฮะ แต่หน้าซองเขาสิชอบพันธุ์นี้ไม่ใช่หรอพยายามหาดูนะโอเค อยากเลี้ยงเลยไหมแน่นอนฮะโอเคชอบแบบไหนมากกว่ากันเป็นมิตรขี้เล่นสามารถปรับตัวเข้ากับคนทุก เอ้ย สามารถปรับตัวเข้ากับทุกครอบครัวได้อย่างรวดเร็ว เข้ากับคนง่ายเป็นมิตรสดใสร่าเริงชอบเล่นเต็มด้วยพลังนิสัยอ่อนหวานเป็นมิตร เป็นคู่หูที่ทุ่มเทและชอบที่จะอยู่กับคนมากกว่า อืม อืม อ่ะอยู่กับเรานานๆเนี่ยอะไรอย่างนี้ อ่ะ เราได้คิดมั่งหรือเปล่าว่าเราละถึงข้อเสียเขาได้ไหมต้องรู้สิครับไม่รู้ก็บ้าแล้ว ในเวลาเลี้ยงเขามั่นใจหรือเปล่าว่าแม่เขาดื้อวันสนบ้าน อ่า มั่นใจสิ่งมากความรักให้เลยดื้อบ้านแต่พร้อมจะเรียนรู้เขาไม่อะไรให้โอเค รู้ใจตัวเองดีนะงั้นคงในเวลาบอกลาน้องแล้วอันเนี้ยใจไม่ดีเลยอะ <laughs> คุณมองน้องไปครั้งสุดท้าย อ้ารัสเซียนบูเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะรัสเซียนบูเนี่ยมันไม่ได้หาได้ง่ายไม่ใช่หรอในไทย ในไทยไม่น่าหาได้ง่ายขนาดนั้นปะ ก็นึกว่าแบบเป็นแมวแบบ พวก exotic เออ เอาอะไรอีกอันหนึ่งนะอเมริกันอย่างเงี้ย นึกว่าจะเป็นพันธุ์อย่างนั้นซะอีก <laughs> ฉลาดชอบเล่นขี้อายร่าเริงรักสะอาดเข้ากับเด็กและสัตว์อื่นๆได้ แมวรัสเซียนบลูมีขนสั้นสีเงินไอ้ยสีเทาเงิน พันธุ์นี้ฉลาดชอบเล่นแต่ขี้อายเหมาะกับคนที่มีเวลาเล่นกับแมว เหมาะกับบ้านและอพาร์ตเมนต์น้ำหนักอ๋อโอเค ค่าใช้จ่าย พอๆกับหมาฮะแต่คือมันให้ ถูกกว่า500สิ่งที่ต้องการการแปรงขนเป็นประจำเราเล่นออกกำลังกาย ต้องการพื้นที่ปีนป่ายโรคประจำพันธุ์โรคไตโรคหัวใจโรคผิวหนัง แต่ตอนของแมวมันไม่ได้เท่าของหมานะเออหรือว่าบ้านนี้เหมาะกับการเลี้ยงแมวมากกว่าใช่ไหม โอเคฮะ โอเคก็วันนี้มาสั้นๆแค่อยากมาลองดูเฉยๆเห็นมันขึ้นมาแนะนำ นะฮะบ๊ายบาย